วันนี้เราจะมาสปอยกันต่อนะคะจากคลิปที่แล้ว โดยคลิปนี้จะเป็นการสปอยใน EP ที่ 6-8 นะคะ หลังจากพระเอกได้ฟังคำตอบของนางเอก เขาก็มาขอคำแนะนำจากคุณหมอ ว่าจะทำอย่างไรให้นางเอกลืมรักแรกของเธอได้ คุณหมอจึงแนะนำให้ลองใช้วิธี โดยการแกล้งไม่สนใจเธอ และทำให้เธอคิดว่าเขามีคนใหม่แล้ว เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เธอรู้สึกอะไรบางอย่างขึ้นมา และถ้าเธอมีใจให้พระเอกบ้าง เธอก็จะเกิดความรู้สึกหึงหวงขึ้นมาแน่ พระเอกคิดว่าแผนนี้น่าสนใจดี ดังนั้นในวันต่อมา เขาจึงเริ่มลองใช้วิธีนี้ดู เขาจึงเริ่มแจกจ่ายงานของนางเอกให้กับพนักงานคนอื่นๆ และพยายามทำเป็นไม่สนใจเธอ และก็พอดีกับที่เจนเนียนมาหาเขาพอดี พวกเขาจึงออกไปกินข้าวด้วยกัน และเมื่อพวกเขาทานกันเสร็จแล้ว เจนเนียนก็ขอตัวไปห้องน้ำ พระเอกจึงลุกไปจ่ายเงิน และเมื่อแคชเชียร์เห็นเขา ก็รู้สึกคุ้นหน้า จึงทักเขาไปว่าเขาเคยมาที่นี่หรือเปล่า พระเอกก็ตอบว่าเขาไม่เคยมา แต่เมื่อพระเอกคิดไปคิดมา ก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเองมีช่วงที่ความจำเสื่อม จึงถามแคชเชียร์อีกครั้ง เพื่อความแน่ใจไปว่าคุณเคยเจอผมเหรอ แต่เขาก็ตอบแบบลังเลว่า เขาแค่รู้สึกคุ้นตา แต่ลูกค้าที่นี่ก็ค่อนข้างเยอะ เขาอาจจะจำผิดก็ได้ และหลังจากที่เจนเนียนทำธุระเสร็จแล้ว เธอก็เดินกลับมาที่โต๊ะเพื่อมาเอากระเป๋า แต่เธอดันสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง และเมื่อเธอจ้องดูดีๆ ก็พบว่ามีรูปภาพใบหนึ่งที่เป็นรูปของพระเอกที่กำลังขอนางเอกแต่งงาน ติดอยู่บนกำแพงกระจกใกล้ๆกับโต๊ะที่พวกเธอกินข้าวกัน และด้วยความที่เธอกลัวว่าพระเอกจะไม่เห็นรูปนี้ เธอจึงรีบแกะรูปนั้นออก แล้วหยิบใส่ในกระเป๋าของเธอไปทันที และเมื่อพระเอกจ่ายเงินเสร็จแล้ว จึงกลับมาที่โต๊ะ แต่เห็นเจนเนียนกำลังยืนจดๆจ้องๆอยู่ที่กำแพงกระจกนั้น จึงถามเธอว่าเธอกำลังดูอะไรอยู่เหรอ และด้วยความที่เธอกำลังยืนคิดและเป็นกังวลอยู่ จู่ๆก็ถูกพระเอกเรียก เธอจึงตกใจ และหันมาตอบเขาแบบคนลนๆว่าไม่มีอะไร แล้วเธอก็รีบพาเขาออกจากที่นี่ไปทันที ทางด้านนางเอก ในตอนนี้เธอหมดกังวลเรื่องหนี้สินของทางบ้านแล้ว เธอจึงโทรกลับไปหาสำนักงานขายห้องพักอีกครั้ง แต่เขาบอกว่าตอนนี้ห้องนั้นมีคนซื้อไปเรียบร้อยแล้ว เธอรู้สึกเสียดาย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ จึงบอกเขาไปว่าถ้าหากมีห้องที่เหมาะกับเธออีก ก็ให้ช่วยติดต่อเธอด้วย และเมื่อเธอวางสายไปได้ไม่นานพระเอกก็โทรเข้ามา และบอกว่าเขามีเรื่องให้นางเอกช่วย และเมื่อนางเอกได้มาเจอกับเขา เขาก็บอกว่าในวันนี้เขามีนัดกับผู้หญิงที่สำคัญมากคนหนึ่ง จึงอยากให้นางเอกช่วยเลือกของขวัญให้กับเธอคนนั้น และเมื่อพวกเขาได้เจอกัน พระเอกจึงได้แนะนำให้นางเอกรู้จักว่าเธอคือฮันน่า เธอคนนี้รู้จักพระเอกเป็นอย่างดี ทั้งเรื่องอาหารการกินหรือไลฟ์สไตล์ของพระเอก และเธอยังเล่าให้ฟังว่า พวกเขารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว และในระหว่างที่พวกเขาคุยกันพระเอกก็ปฏิบัติกับฮันน่าเป็นอย่างดี และเมื่อเห็นพวกเขาคุยกันอย่างถูกคอ นางเอกก็เริ่มรู้สึกอึดอัดกับบรรยากาศแบบนั้น จึงขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน และเมื่อพวกเขาทานข้าวกันเสร็จแล้ว จึงออกมาส่งฮันน่ากัน และพระเอกก็เริ่มทำตามแผนที่ตัวเองคิดไว้ โดยพูดกับนางเอกว่าที่ผ่านมาเขาคงแค่หลงเพ้อไป จึงได้แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม แต่ตอนนี้เมื่อเขาลองตั้งสติดีๆ ก็คิดว่าพวกเราคงไม่เหมาะสมกันจริงๆ แล้วดูเหมือนว่าเขาน่าจะเจอคนคนนั้นแล้ว คนที่เข้าใจและมีไลฟ์สไตล์แบบเดียวกับเขา แต่ปฏิกิริยาของนางเอกกลับไม่ใช่อย่างที่เขาคิดเลย เขาคิดว่าเมื่อเธอรู้ว่าเขาไม่รักเธอแล้ว เธอคงจะเสียใจ และเกิดอาการหึงหวงขึ้นมาบ้าง แต่ทางด้านนางเอก เธอกลับบอกเขาว่า ถ้าคนที่เขาหมายถึงคือคุณฮันน่าในฐานะที่เธอเป็นเลขา เธอขอเตือนไว้ก่อนว่า ตอนนี้คุณฮันน่าได้มั่นหมายแล้ว และเรื่องนี้เธอเป็นคนเล่าให้นางเอกฟังเองที่ห้องน้ำ เมื่อเขาได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับอึ้งไป แผนที่วางไว้ก็หมดกัน แล้วนางเอกก็พูดกับเขาต่อไปว่า ขอให้เขาเลิกใช้วิธีแบบนี้ เพราะใช้กับเธอไม่ได้ผลหรอก และขอให้เขาอย่าได้มาเสียเวลากับเธออีกเลย เมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้น ก็รู้สึกไม่พอใจ ว่าทำไมเธอถึงปักใจกับรักแรกขนาดนี้ เขาไม่ดีตรงไหนหรอ หรือมีอะไรสู้เขาไม่ได้ นางเอกจึงตอบเขาไปว่าพระเอกไม่ได้ไม่ดีตรงไหน เพียงแค่เธอได้เจอกับเขาก่อนก็เท่านั้นคำตอบนี้ของเธอทำเอาเขาถึงกับพูดไม่ออกไปเลย หลังจากนั้นพระเอกจึงได้นัดเจ้าหยวนฟางออกมา เพราะเขาอยากรู้เรื่องของรักแรกของนางเอก แต่พระเอกก็ถูกเขาแกล้งมอมเหล้าพอดื่มกันไปได้สักพัก พวกเขาก็เริ่มเมา ทางด้านเจ้าหยวนฟางจึงโทรหานางเอก แล้วก็พูดอย่างอ้อนๆเพื่อให้เธอมารับ เมื่อนางเอกมาถึงที่ร้านก็พบกับสองหนุ่มขี้เมาที่นั่งเมาเละอยู่ที่บันได เมื่อเธอเห็นอย่างนั้นก็พอเดาได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอจึงขอให้น้องบริกรช่วยพาพวกเขาไปขึ้นรถหน่อย และเมื่อเธอเอื้อมมือไปคาดเบลต์ให้กับพระเอก จู่ๆเขาก็เข้ามากอดเธอ และเพ้อพูดออกมาว่าให้ส่งเจ้าหยวนฟางก่อน แล้วพวกเราค่อยกลับบ้านกัน ในระหว่างนั้นเธอก็ไม่ได้ขัดขืนหรือดึงมือเขาออกในทันที และเมื่อเธอมาส่งพระเอกที่บ้านแล้ว ก็เห็นว่าเขายังเมาไม่ได้สติอยู่ จึงไปเอาน้ำมาให้ ในระหว่างนั้นพระเอกก็บ่นเพ้อไปเรื่อยว่าเจ้าหยวนฟางจอมหลอกลวง แล้วก็เพ้อพูดต่อไปว่าทำไมถึงร้อนแบบนี้นะ เขาพูดไปเขาก็ถอดเสื้อตัวเองไปด้วย และเมื่อนางเอกเห็น เธอจึงเข้ามาห้าม และพยายามใส่เสื้อผ้ากลับดังเดิม แต่เมื่อเขารู้สึกว่ามีคนมาอยู่ใกล้เขา เขาจึงเพ้อเรียกชื่อนางเอก นางเอกก็ตอบเขาไปว่า เธออยู่นี่ คุณอยากได้อะไรเหรอ แล้วเขาก็ตอบเธอไปว่า เขาอยากได้เนี่ยซิงเฉิน แล้วเขาก็เข้าไปลูบผมเธอ แล้วก็เอาหน้าผากตัวเองชนกับหน้าผากของนางเอก แล้วพูดแบบเพ้อเพ้อไปว่า ชีวิตนี้ของเขามีเรื่องที่เสียใจที่สุดอยู่สองเรื่อง หนึ่งก็คือไม่ได้เจอนางเอกให้เร็วกว่านี้ แล้วเมื่อเขาพูดประโยคนี้ออกมา นางเอกก็เคลิ้มไปกับคำพูดนี้ของเขา เธอจึงเลื่อนมือตัวเองไปแตะที่หน้าเขาอย่างแผ่วเบา และเขาก็พูดต่อไปว่า เรื่องที่สองก็คือ ไม่ได้เจอหน้าพ่อของเขาเป็นครั้งสุดท้าย แต่เมื่อเขาพูดเหตุผลที่สองจบ เธอก็ผลักเขาออกไปทันที แล้วด้วยแรงกระแทกนั้นพระเอกก็ดูเหมือนมีสติขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังรู้สึกมึนๆหัวอยู่ เมื่อเขาเห็นนางเอกจึงถามเธอว่าเธอเป็นคนมาส่งเขาเหรอ แต่เธอไม่ตอบคำถามนั้น กลับบอกเขาว่า ถ้าเขายังทำตัวแบบนี้ แล้วแกล้งเรียกให้เธอมาอีก ต่อไปเธอจะไม่เชื่อเขาอีกแล้ว แล้วเธอก็เดินออกมาทันที ในเช้าวันต่อมาพระเอกได้โทรมาหานางเอก แล้วพูดเหมือนว่าเขากำลังตกอยู่ในอันตราย ให้เธอรีบมาช่วย แล้วสายก็หลุดไป แต่เมื่อนางเอกโทรกลับไป ก็ไม่สามารถติดต่อเขาได้อีก เธอจึงคิดว่า หรือเขาอาจจะเกิดเรื่องขึ้นมาจริงๆก็ได้ เธอจึงรีบไปหาเขาทันที และเมื่อมาถึง เธอก็พบกับสภาพห้องที่ดูเละเทะ มีมีดและของเหลวสีแดงๆอยู่ที่พื้น ยิ่งเห็นแบบนั้น เธอก็ใจไม่ดี จึงร้องเรียกชื่อพระเอก แล้วก็เห็นว่าเขากำลังนอนอยู่ที่พื้น ด้วยความเป็นห่วง เธอจึงรีบเข้าไปดู และตรวจเช็คร่างกายของเขาว่ามีส่วนไหนที่เลือดออกไหม แต่เมื่อเธอดูดีๆก็ไม่พบอะไร เธอก็เริ่มรู้สึกเอะใจขึ้นมา จึงเอานิ้วจิ้มไปที่ของเหลวนั้น ก็พบว่ามันไม่ใช่เลือด เธอจึงรู้ตัวแล้วว่าเธอโดนพระเอกหลอกให้มาที่นี่ เธอจึงด่าว่าเขาไปว่าเขาทำแบบนี้ไม่รู้สึกว่ามันติงตองไปหน่อยเหรอ เขากลับบอกเธอว่า แต่ก็ดูได้ผลนะ เพราะเธอก็รีบมาที่นี่จริงๆ แม้แต่รองเท้ายังไม่ได้เปลี่ยนเลย นี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า เธอก็เป็นห่วงเป็นใยเขาอยู่ แต่นางเอกก็อ้างว่า เธอก็แค่เป็นห่วงเขาในฐานะเลขาก็เท่านั้น และเมื่อเห็นเธอปากแข็ง เขาก็ตื้อเธอต่อไปว่า วันนี้มีงานให้เธอทำอีกนะ แต่เธอก็บอกว่าวันนี้เธอได้ขอลาหยุดไปแล้ว แต่เขาก็ไม่เชื่อ คิดว่าเธอยังโกรธเขาอยู่จากเรื่องเมื่อคืน เขาจึงได้พูดขอโทษเธอไป แต่เธอบอกว่าวันนี้เธอมีนัดแล้วจริงๆ เป็นงานเลี้ยงรุ่นสมัยมหาลัย และเมื่อนางเอกมาถึงที่งานเลี้ยง ก็เหมือนเป็นจุดสนใจของทุกคน ต่างรุมถามเธอกันยกใหญ่ แถมเธอยังถูกเพื่อนขี้อิจฉาคนหนึ่ง พูดกระแนะกระแหนนางเอกไปว่า เธอใช้วิธีสกปรกในการไต่เต้าเพื่อให้ตัวเองได้ไปทำงานในตำแหน่งที่สูงขึ้น และแถมยังมีข่าวว่านางเอกยังไปแย่งคนรักของเจินเนียนด้วยเนี่ย เรื่องนี้จริงหรือเปล่า จนพระเอกที่แอบตามมา ได้ยินเรื่องราวทั้งหมด เขาจึงเข้ามาร่วมในงานเลี้ยงนี้ด้วย และเมื่อนางเอกเห็นเขาก็ตกใจ และคิดว่าเขามาทำอะไรที่นี่ แล้วเมื่อเพื่อนขี้อิจฉาคนนั้นเห็นพระเอกมา จึงอยากรู้ว่าทำไมพระเอกถึงเลือกนางเอกมาเป็นเลขา เขาก็ตอบไปตรงๆว่าตอนเจอกันครั้งแรกนางเอกทำให้เขารู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก เขาจึงจ้างให้เธอมาทำงานกับเขา แล้วเธอคนนั้นก็ยังถามต่ออย่างสงสัยไปว่าพระเอกคงไม่รู้สึกหวั่นไหวกับเธอหรอกใช่ไหม แต่พระเอกก็ตอบกลับไปตรงๆเช่นเดิมว่าใช่เขารู้สึกหวั่นไหวกับนางเอกจริงๆแต่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรนี่เมื่อเธอคนนั้นได้ยินคำตอบนี้เธอก็หันไปพูดกับนางเอกเชิงต่อว่าว่านางเอกกำลังแย่งคนรักของคนอื่นอยู่หรือเปล่าเนี่ยพอพระเอกมีข่าวว่ากำลังคบอยู่กับเจินเนียนไม่ใช่เหรอพระเอกที่ได้ยินอย่างนั้นก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจจึงต่อว่าเธอไปแบบสุภาพว่าชีวิตคู่ของคุณคงมีความสุขดีใช่ไหมถึงได้มีเวลามาใส่ใจเรื่องชีวิตคู่ของคนอื่นเขาและเมื่อเธอคนนั้นถูกพระเอกว่ามาแบบนี้เธอก็หน้าเจื่อนไปเลยและเมื่อพระเอกพูดจบเขาก็ลุกขึ้นและจะพานางเอกกลับแต่ถูกผู้ชายคนหนึ่งรั้งเขาไว้และพยายามพูดเพื่อให้พระเอกใจเย็นลงว่าแค่ล้อเล่นกันตามภาษาเพื่อนก็เท่านั้นไม่ได้มีอะไรแล้วเขาก็พูดต่อไปในเชิงเหมือนคุ้นเคยกับพระเอกมาก่อนว่าคราวหน้าเขาหวังว่าพวกเราจะได้ไปเจอกันที่สนามบาสอีกนะพระเอกก็สงสัยว่าพวกเราเคยเจอกันมาก่อนเหรอและเมื่อนางเอกได้ยินที่พวกเขาคุยกันก็ตกใจจึงบอกผู้ชายคนนั้นว่าเขาจำคนผิดแล้วแล้วก็รีบพาพระเอกออกไปทันทีพระเอกที่ยังสงสัยในคำพูดของชายคนนั้นอยู่จึงขอคำอธิบายจากนางเอกแต่เธอไม่ยอมบอกเขาไปตรงๆบอกแค่ว่าไม่มีอะไรเขาแค่พูดไปเรื่อยเปื่อยเพราะรู้ฐานะของพระเอกและคงอยากมีเรื่องไว้เมาส์กับคนอื่นๆก็เท่านั้นแต่เขาก็ยังไม่เชื่อคำพูดของเธอและยืนยันจะกลับเข้าไปถามเขาให้รู้เรื่องแต่นางเอกก็ห้ามเขาไว้เขาจึงยิ่งสงสัยมากขึ้นจึงเร่งรัดให้เธอหาเหตุผลที่ฟังขึ้นมาบอกเขาไม่งั้นเขาจะเข้าไปจริงๆเธอจึงจนใจและบอกเขาไปว่าที่เขาคนนั้นจำคนผิดก็เพราะพระเอกกับรักแรกของเธอมีหน้าตาที่คล้ายกันมากและเพราะอย่างนั้นเธอถึงได้ปฏิบัติกับพระเอกอย่างคนพิเศษมาโดยตลอดเมื่อเขาได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกโมโหจึงถามเธอไปว่าดังนั้นในสายตาของนางเอกเห็นเขาเป็นแค่ตัวแทนอย่างนั้นเหรอแต่เธอก็ทำนิ่งไม่ตอบคำถามนั้นเขาจึงบอกเธอด้วยความโมโหและผิดหวังไปว่าตั้งแต่เกิดมานี่เป็นครั้งแรกที่มีคนทำแบบนี้กับเขาและพอเขาพูดจบเขาก็เดินไปทันทีปล่อยให้นางเอกทำได้แค่มองและพูดขอโทษเขาอยู่ในใจ ทางด้านเจนเนียนจู่ๆก็ได้รับสายจากเพื่อนสาวขี้ฉาคนนั้นที่โทรมาเล่าเหตุการณ์ในงานเลี้ยงรุ่นให้เธอฟังด้วยเหตุนี้จึงทำให้เรารู้ว่าทั้งนางเอกและเจนเนียนต่างก็เรียนที่มหาลัยเดียวกัน เรื่องนี้ทำให้เจนเนียนตกใจและเป็นกังวลมากเธอจึงไปหยิบรูปถ่ายที่ได้มาจากร้านอาหารนั้นมาแล้วฉีกทิ้งทันทีทางด้านพระเอกระหว่างทางที่เขาขับรถกลับเขาก็นึกถึงเรื่องในงานเลี้ยงรุ่นและที่ร้านอาหารที่เขาไปกินข้าวกับเจนเนียนขึ้นมาเมื่อเขาลองคิดทบทวนดีๆก็รู้สึกเอะใจอะไรบางอย่างเขาจึงแวะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมที่ร้านอาหารนั้นจนได้รู้ว่าเจนเนียนแอบเอารูปภาพที่แปะอยู่จากที่ร้านออกไปใบหนึ่งเขาจึงรีบเดินทางมาหาเธอและพยายามคาดคั้นถามว่ารูปที่เธอเอาไปจากที่ร้านอาหารนั้นตอนนี้อยู่ที่ไหนแต่เธอก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องเขาจึงหยิบคลิปจากกล้องวงจรปิดของร้านมาเปิดให้เธอดูและเมื่อเธอจำนนต่อหลักฐานและยังถูกเขาคาดคั้นอีกและด้วยความกังวลเธอก็ไม่กล้าตอบเขาแต่สายตาของเธอดันเผลอไปมองที่กล่องใบหนึ่งจนเขาสังเกตได้จึงหันไปดู ก็พบกับรูปภาพที่ถูกฉีกทิ้ง แล้วหลังจากนั้นเมื่อเขาได้รูปมาแล้ว เขาก็รีบไปหานางเอกทันที แล้วก็เอารูปให้เธอดู และขอคำอธิบายจากเธอ ว่าคนในรูปก็คือเขาเมื่อ 5 ปีก่อนถูกไหม เพราะวันที่บนรูปก็เป็นวันเดียวกับที่เขาสูญเสียความทรงจำ แล้วแหวนที่อยู่ในรูปก็เหมือนกับแหวนวงนี้เป๊ะ หลักฐานชัดขนาดนี้ ยังมีอะไรมาแก้ตัวกับเขาอีกเมื่อเธอถูกเขากดดันมาขนาดนี้ จึงได้ยอมรับและบอกเขาไปว่าพวกเราเคยคบกันมาก่อน แต่เรื่องนี้มันเป็นอดีตไปแล้ว สืบไปก็ไม่มีความหมายหรอก และเธอก็เข้าใจดีว่าเขาคงรับเรื่องนี้ในตอนนี้ไม่ได้ แต่พวกเราต่างก็หวนกลับไปอดีตไม่ได้อีกแล้ว นี่คือความจริงที่พวกเราต้องรับมันให้ได้ เมื่อเขาได้ฟังเธออธิบาย ยังไงเขาก็รับไม่ได้ ความเจ็บปวดที่เขาได้รับมาตลอด 5 ปี ที่สูญเสียความทรงจำไป และเขาก็คอยตามหาเจ้าของแหวนวงนี้มาโดยตลอด และเมื่อเขาได้เจอกับเธออีกครั้ง ทั้งๆที่เธอจำเขาได้ กลับไม่บอกอะไรกับเขาเลย แถมยังโดนเธอปั่นจนหัวหมุน สุดท้ายก็ยังตกหลุมรักเธออีก เรื่องนี้มันน่าตลกมากใช่ไหม เธอถึงได้ทำกับเขาขนาดนี้ และเขามีคำถามหนึ่งที่เก็บไว้นานแล้ว จึงได้ถามเธอไปอย่างคนเจ็บปวดใจไปว่า ตอนที่เขาสลบอยู่ที่โรงพยาบาล เธออยู่ไหน ตอนที่เขาต้องเผชิญกับการสูญเสียความทรงจำคนเดียวนั้น เธออยู่ไหน คุณเคยบอกว่าเคยรักเขา แต่ทำไมไม่เคยมาเยี่ยมเขาเลย เธอจึงตอบเขาไปว่าพอพวกเราเลิกกันแล้ว และในวันนั้นเธอก็ได้ปฏิเสธการขอแต่งงานของเขาไป แต่เขาก็ไม่เชื่อที่เธอพูด เพราะที่ผ่านมาก็ดูเหมือนว่าเธอจะยังไม่ลืมเขา เธอจึงอธิบายไปว่า คนเราต่างก็ยังจำรักแรกของตัวเองกันได้ทั้งนั้น แต่ก็แค่ความทรงจำและยิ่งไปกว่านั้น ตัวพระเอกเองก็จำเรื่องพวกนี้ไม่ได้ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร เมื่อเขาได้ยินอย่างนั้น ก็รู้สึกเหมือนฟ้าถล่มลงมาความผิดหวัง ความสิ้นหวังต่างถาโถมมาใส่เขา เขาจึงเดินกลับไปอย่างคนไร้วิญญาณ และได้ทิ้งแหวนวงนั้นไว้กับเธอ ทางด้านนางเอกเอง ก็เจ็บปวดไม่แพ้กับเขาเลย แล้วก็ย้อนนึกถึงช่วงเวลาเมื่อ 6 ปีก่อน ในช่วงที่พวกเขาได้เจอกันครั้งแรก ที่ร้านแห่งหนึ่งที่เธอมาทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่นี่ และเมื่อพระเอกเห็นเธอ ก็เกิดถูกใจขึ้นมา จึงพยายามตามจีบเธอ และเมื่อเธอนึกถึงเรื่องนี้ เธอก็เจ็บปวดใจจนร้องไห้ออกมา และยิ่งเธอมานั่งดูรูปเก่าๆ แล้วก็นำแหวนวงที่เขาทิ้งไว้มาเก็บไว้ในกล่องความทรงจำระหว่างพวกเขา เธอก็ยิ่งร้องไห้หนักขึ้นไปอีก ในวันต่อมาพระเอกไม่ได้เข้ามาที่ออฟฟิศ และเธอก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน นางเอกจึงต้องคอยจัดการปัญหาที่เกิดขึ้น และพยายามแก้สถานการณ์ในบริษัทไปก่อน และเพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่นางเอกจะมาทำงานที่นี่ พวกเพื่อนร่วมงานจึงจะเลี้ยงอำลาให้กับเธอ และในระหว่างงานเลี้ยง พวกเขาล้วนอวยพรขอให้นางเอกโชคดี เธอจึงได้ให้คำแนะนำในการรับมือกับพระเอกไป เพราะเห็นว่าพวกเขาต่างเป็นกังวล เมื่อต้องคิดว่าต่อไปก็จะไม่มีเธอคอยช่วยรับมือกับพระเอกอีกแล้ว และในระหว่างนั้น เธอก็ได้รับสายจากคุณหมอที่โทรมาบอกว่าตอนนี้พระเอกนอนอยู่ที่โรงพยาบาล เมื่อเธอได้ยินอย่างนั้น เธอก็รีบมาหาเขาทันที เมื่อเธอมาถึงก็ถามคุณหมอว่าพระเอกเป็นไงบ้าง คุณหมอที่รู้เรื่องของนางเอกเป็นอย่างดี และยังรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่นางเอกทำกับเพื่อนของเขาจนเป็นแบบนี้ จึงตอบเธอไปแบบกวนๆว่าเขาเป็นหมอโรคระบบประสาท ไม่ใช่หมอที่ต้องมารับผิดชอบเรื่องคนเมาอะไรนี่ และเขาก็ยังพูดกับเธอต่อไปว่า การสูญเสียความทรงจำอาจทำให้ไม่ถึงตาย แต่ภาวะสุราเป็นพิษอาจทำให้เขาตายได้นะ เมื่อเธอได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกเป็นกังวลและเป็นห่วงเขามาก เธอจึงนั่งข้างๆอยู่เป็นเพื่อนเขาไม่ห่างไปไหน และย้อนนึกถึงเรื่องในอดีตในช่วงที่พวกเขารักกันอย่างหวานชื่น ที่พวกเขากอดจูบกันอยู่ที่หน้าหอพัก และก็ตอนที่พระเอกได้สอนเธอหัดเซ็นลายเซ็นของเขา และยังมีการพูดคุยกันถึงเรื่องการวางแผนการใช้ชีวิตหลังเรียนจบระหว่างพวกเขาด้วย เมื่อเธอนึกถึงเรื่องนั้น และมาเห็นเขาอยู่ในสภาพนี้ เธอก็ร้องไห้ออกมาอย่างเจ็บปวด แล้วด้วยความรักและความคิดถึงที่เธอมีต่อเขา เธอจึงเข้าไปจูบเขาที่หน้าผากอย่างแผ่วเบา และเมื่อเขาเหมือนรู้สึกตัว และด้วยความตกใจ เธอจึงเดินออกจากห้องไป และได้พบกับเจินเนียนที่มาเยี่ยมพระเอกพอดี พวกเขาจึงได้ไปคุยกัน เจินเนียนจึงได้เล่าความจริงให้เธอฟังว่าช่วงที่เรียนมหาลัย เธออิจฉาคนคนหนึ่งมาก เธอคนนั้นมักเป็นที่สนใจจากคนรอบข้างเสมอ ผิดกับเธอที่เหมือนกับอากาศธาตุไม่มีคนสนใจเธอสักนิด และจนวันหนึ่งพระเอกได้เข้ามาช่วยเหลือเธอ เธอจึงแอบหลงรักเขาตั้งแต่นั้นมา แต่ก็ทำได้แค่เก็บความรู้สึกไว้อย่างเงียบๆคนเดียวมาโดยตลอด คอยมองดูพวกเธออยู่ด้วยกันอยู่ห่างๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้เจอกับพระเอกที่อเมริกา ถึงได้รู้ว่าเขาจำนางเอกไม่ได้แล้ว เธอจึงพยายามทำทุกอย่าง ทั้งไปศัลยกรรม ปรับเปลี่ยนนิสัยเลียนแบบให้เหมือนกับนางเอกมากที่สุด และคอยอยู่ข้างๆเขามาโดยตลอด แต่เธอเพิ่งมาพบว่าที่เขามาช่วยเธอคราวก่อนนั้น เป็นเพราะเขาทนไม่ได้ที่เห็นหนังสือหล่นอยู่ที่พื้น และยังไงซะ ตัวปลอมก็คือตัวปลอม ทั้งๆที่เธออยู่ข้างๆเขามาตลอด 5 ปี เขากลับไม่เคยรักเธอเลย และเมื่อเธอสารภาพความจริงไปหมดแล้ว เธอจึงถามนางเอกว่าเธอยังรักพระเอกอยู่ไหม นางเอกก็ตอบไปอย่างหนักแน่นว่าเธอยังรักเขาอยู่ ทางเจนเนียนก็แปลกใจ ถ้าเธอยังรักเขาอยู่แล้วทำไมตอนนั้นต้องไปจากเขาด้วย นางเอกก็ให้เหตุผลไปว่า เธอมีเหตุผลส่วนตัว แล้วครั้งนี้เธอก็ยังจะทำเหมือนเดิม แต่ไม่ใช่เพราะเธอเข้ามาแทรกหรอกนะ เป็นปัญหาระหว่างพวกเขา เธอจึงต้องไปจากเขาอีกครั้ง และหลังจากพระเอกฟื้นขึ้นมา ก็พบว่าเจนเนียนมาอยู่เฝ้าเขา และเขาก็ต้องรู้สึกผิดหวังที่ไม่เห็นนางเอกมาเยี่ยมเขาเลย และเมื่อเขากลับมาทำงานต่อ เขาก็กลายร่างกลายเป็นบอสสุดโหดขึ้นมาอีกครั้ง สั่งงานทุกคนจนพวกเขาแทบไม่มีเวลาได้พักผ่อน จนทุกคนต่างคิดถึงนางเอก และอยากให้เธอกลับมาอยู่ข้างกายพระเอกอีกจัง ทางด้านเจ้าหยวนฟาง ด้วยความเป็นห่วงที่ตอนนี้นางเอกตกงานอยู่ จึงแวะมาหาเธอที่บ้าน เธอจึงได้เล่าให้เขาฟังว่าพระเอกรู้เรื่องในอดีตหมดแล้ว และในตอนนี้เขาคงโกรธเธอมากที่ถูกเธอปั่นหัวเขามาซะขนาดนี้ และคงเจ็บใจและไม่ให้อภัยเธออีกแน่ และเมื่อเขาเห็นเธอเริ่มเครียดๆเขาจึงเปลี่ยนเรื่องคุย และก็อ้อนขอให้เธอทำอะไรให้กินหน่อย เธอจึงจะไปทำบะหมี่ให้เขา และระหว่างที่เธอกำลังเตรียมของอยู่ด้วยความขี้เล่นและชอบแกล้งคนของเขา เขาจึงแอบอัดคลิประหว่างเขากับนางเอกที่อยู่ด้วยกัน แล้วอัพขึ้นโซเชียลทำให้พระเอกที่มาเห็นพวกเขาอยู่ด้วยกัน ก็เกิดความรู้สึกหึงหวงขึ้นมา จึงสั่งให้ซินถงโทรตามเจ้าหยวนฟางมา แต่เธอบอกว่าวันนี้เขาลางาน และพระเอกก็ถามถึงสาเหตุการลา เธอก็บอกไปว่าเขาลาเพื่อไปแต่งงาน พอเขาได้ยินอย่างนั้นก็เริ่มควันออกหู โมโหมากจึงรีบโทรหาเจ้าหยวนฟางทันที แต่ทางนั้นก็รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องโทรมาแน่ จึงแกล้งไม่รับสาย เพื่อให้พระเอกค่อยๆรู้สึกถึงความหึงหวง จนแทบบ้าคลั่ง และเมื่อเขายังโทรมาอีก คราวนี้เจ้าหยวนฟางรับสาย พระเอกได้ถามเขาว่า ได้ข่าวว่าวันนี้เขาลางานเพื่อมาแต่งงานเหรอ แต่เขาก็ไม่ตอบ แต่แกล้งพูดกับนางเอกเพื่อให้เขาได้ยิน บทสนทนาระหว่างเขากับนางเอกที่ออกแนวสวีทหวานแหวว จนพระเอกทนไม่ได้จึงรีบตัดสายไป แล้วหลังจากนั้นพระเอกเขาก็เอาความหงุดหงิดความโมโห ความไม่พอใจทุกอย่างใส่ลงไปที่การทำงาน จนทั้งออฟฟิศแทบจะกระอักเลือดตายอยู่แล้ว ที่ถูกพระเอกใช้งานจนหัวหมุนซะขนาดนี้ และเมื่อทุกคนเริ่มบ่นคิดถึงนางเอกอีกครั้งซินถงจึงนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เธอจึงไปจัดการ และเมื่อพระเอกกลับเข้ามาที่ห้องทำงานของเขา ก็เห็นว่าหน้าจอคอมของเขาปรากฏเกมอะไรบางอย่างขึ้นมา จึงเรียกซินถงมาถาม เธอจึงบอกเขาไปว่าเพราะช่วงนี้เห็นพระเอกมีเรื่องหงุดหงิดใจ จึงเปิดเกมนี้ขึ้นมาให้เขา เขาจึงถามเธอไปว่า แล้วเธอรู้ได้ไงว่าเวลาที่เขาโมโห หรืออารมณ์ไม่ดีมักจะเล่นเกมนี้ เธอก็บอกว่านางเอกได้เขียนรายการสิ่งที่ต้องระวังให้กับเธอก่อนที่เธอจะลาออกไป เมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นจึงขอรายการที่นางเอกเขียนไว้มา เมื่อพระเอกกลับมาบ้านก็มานั่งดูรายการที่นางเอกได้เขียนไว้ แล้วก็ได้แต่ทอดถอนใจ แม้คุณหมอโทรมาหาเขาก็ไม่ยอมรับสาย จนกระทั่งคุณหมอส่งข้อความมา เมื่อพระเอกเปิดดู จึงได้เห็นว่าคุณหมอได้ส่งรูปถ่ายที่เขาได้แอบถ่ายไว้ ในขณะที่นางเอกก้มไปจูบเขา เมื่อเขาเห็นจึงได้โทรกลับหาคุณหมอทันที และถามว่าวันที่เขานอนโรงพยาบาลนางเอกมาหาเขาด้วยเหรอทำไมเขาถึงไม่รู้เรื่องนี้เลย ทางคุณหมอก็ได้เล่าให้เขาฟังว่านางเอกพอรู้เรื่องเขาก็รีบมาที่โรงพยาบาลทันที และยังอยู่กับเขาทั้งคืนด้วย เมื่อพระเอกได้ยินอย่างนั้น เขาก็เริ่มมั่นใจว่านางเอกยังมีเยื่อใยให้เขาอยู่ เขาจึงไปสืบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันที่เขาขอเธอแต่งงาน กับทางแคชเชียร์ที่ร้านนั้น จึงได้รู้ว่าวันนั้นตอนที่เขากำลังขอเธอแต่งงาน ก่อนที่เธอจะได้ตอบอะไร จู่ๆเขาก็เป็นลมหมดสติไปซะก่อน และเมื่อเขาสืบความได้แล้ว จึงมาถามที่มาที่ไปในวันนั้นกับนางเอกว่า ตอนที่เขาขอเธอแต่งงาน แล้วเธอก็อ้างกับเขาว่า เธอได้ปฏิเสธคำขอนั้นไป แต่เขารู้มาว่าในวันนั้นที่จริงแล้ว เธอยังไม่ทันได้ตอบอะไรเขา เขาก็เป็นลมไปซะก่อน เขาจึงอยากรู้รายละเอียดต่างๆ ที่เกิดขึ้นในวันนั้น แล้วทำไมเธอถึงได้หายไปโดยไม่มีการล่ำลาอะไรเลย เธอก็อ้างว่า เรื่องมันนานมาแล้ว เธอจำไม่ได้ เมื่อเขาได้ยินอย่างนั้น เขาก็พอดูออกว่าเธอมีเรื่องปิดบังอยู่ เขาจึงเปลี่ยนแผนไม่พยายามคาดคั้นเธออีก แต่กลับขอให้เธอช่วยเขาฟื้นความทรงจำ และเมื่อเขาจำเรื่องราวได้แล้ว ถ้าเธออยากจะทำอะไร เขาก็จะไม่บังคับและไม่มาหาเธออีก แต่นางเอกก็อ้ำอึ้งและเลี่ยงไม่ตอบตกลงเขา และพยายามไล่เขากลับไป แต่ด้วยความที่เขาอารมณ์ดีก็มั่นใจแน่แล้วว่า เธอยังรักเขาอยู่ แต่แค่ยังไม่รู้ว่าเธอปิดบังอะไรไว้ ดังนั้นเขาจึงไม่คิดจะดึงดันและคาดคั้นเธออีก และยังบอกเธอไปอย่างมั่นใจว่าไม่ช้าก็เร็ว เธอต้องเปลี่ยนใจและยอมร่วมมือกับเขาแน่ หลายวันต่อมานางเอกได้ไปสัมภาษณ์งานอยู่หลายแห่ง แต่ไม่มีที่ไหนรับเธอเข้าทำงานเลย เธอจึงรู้สึกแปลกๆว่าคุณสมบัติของเธอแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ หรือมีใครเล่นตลกกันแน่ และเมื่อเธอได้ไปสัมภาษณ์อีกที่หนึ่งเสร็จ จึงได้รู้ว่าพระเอกเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมด และด้วยความโมโห เธอจึงมาหาเขา และถามว่าที่เขาทำไปต้องการอะไรกันแน่ เขาก็บอกว่าเธอรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไร และเขาก็พูดกับเธอแกมขู่ๆไปว่า ถ้าเธอยังไม่ยอมตกลงอีก เธอก็คงไม่สามารถหางานที่นี่ได้อีกแล้ว และต่อให้เจ้าหยวนฟ่างช่วยแนะนำงานให้ก็ไม่มีประโยชน์ เธอที่ถูกเขาวางแผนมาอย่างรัดกุมซะขนาดนี้ เธอจึงต้องยอมตกลง และเธอก็บอกเขาต่อไปว่า แต่เธอไม่รับประกันนะว่าจะสามารถทำให้เขาฟื้นความทรงจำได้ไหม เพราะแม้แต่หมอเองก็ยังไม่สามารถช่วยเขาได้ และถ้าเธอทำไม่สำเร็จก็อย่ามาทำให้เธอลำบากอีก เขาก็ยอมตกลง และเพื่อเป็นการคุมเกมกลับบ้าง เธอจึงเสนอเงื่อนไขไปว่าในการฟื้นความทรงจำนี้ ทุกอย่างต้องทำตามที่เธอจัดเตรียมไว้เท่านั้น เขาก็ตอบว่าไม่มีปัญหา เธอจึงได้นัดเจอเขาพรุ่งนี้ตอนเช้า 7:30 น.ที่ใต้ตึกคอนโดของเธอ และเมื่อถึงเวลานัดหมาย เธอก็พาเขาไปขึ้นรถเมล์แต่ดูเหมือนเขาจะแปลกใจ เธอจึงบอกเขาไปว่า เมื่อก่อนเขาออกจะชอบขึ้นรถเมล์นะ หลังจากนั้นเธอก็พาเขามาสถานที่สำหรับประดิษฐ์และสร้างสรรค์เกี่ยวกับงานไม้ พอมาถึงเขาก็แปลกใจอีก ไม่คิดว่าแต่ก่อนเขาจะมาที่แบบนี้ เมื่อเห็นเขาเริ่มบ่น เธอจึงพูดกับเขาไปว่า ไหนว่าตกลงกันแล้ว ว่าจะให้เธอเป็นคนจัดเตรียมแผนเอง และกับเรื่องงานไม้แค่นี้คงไม่ลำบากไปสำหรับท่านประธานหรอกมั้ง และเมื่อถูกเธอพูดดูถูกมาแบบนี้ เขาจึงหันไปทำของขึ้นมา และส่งให้กับเธอ เมื่อเธอรับมาก็พบว่ามันเป็นจิ๊กซอว์2ชิ้นที่สลักชื่อของพวกเขาลงไป และเมื่อเอาสองคำมารวมกัน จะให้ความหมายว่าทิวทัศน์งดงาม เมื่อเธอเห็นอย่างนั้น เธอก็ถามเขาว่านี่คืออะไร เขาก็ตอบว่านี่เป็นพวงกุญแจให้นางเอกไว้เป็นของขวัญ เธอก็ถามต่อไปว่าแล้วทำไมถึงต้องทำเป็นจิ๊กซอว์ด้วยล่ะ เขาก็ตอบว่าเพราะจิ๊กซอว์ต่างมีเฉพาะของตัวเอง ถ้าหากวางผิดก็จะต่อไม่สำเร็จก็เหมือนเขากับเธอ ที่ต่างก็เป็นจิ๊กซอว์ของกันและกัน ดูเหมือนพระเอกของเราจะไม่ปล่อยเวลาให้เสียเปล่าเลย ถ้ามีโอกาสก็มักแสดงให้เธอรู้ถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อเธออยู่ตลอด หลังจากนั้นนางเอกก็พาเขามาที่ลานแห่งหนึ่งที่อยู่ใต้สะพานใหญ่ ที่นี่มีคู่รักมากมาย ต่างมาพอดรักกัน และเธอยังได้เล่าว่าทุกสุดสัปดาห์จะมีโชว์ดอกไม้ไฟที่ฝั่งตรงกันข้าม เขาจึงถามเธอว่า นี่ก็เป็นสิ่งที่พวกเราเคยทำตอนมาออกเดทกันเหรอ เธอก็ตอบไปอย่างยิ้มแย้มว่าดอกไม้ไฟฟรีใครล่ะจะไม่ชอบ เขาจึงบอกว่าถ้าเธอชอบดอกไม้ไฟ เขาจุดให้เธอตอนนี้เลยก็ได้นะ พอเขาพูดจบ เขาก็ทำมือเลียนแบบเหมือนพลุไฟพวกนั้นทันที และสิ่งที่เขาทำก็ทำให้เธอยิ้มออกมาอย่างมีความสุข เธอจึงถามเขาว่าเธอจะได้รับเกียรติเต้นรำกับคุณดอกไม้ไฟคนนี้บ้างไหม เขาก็ตอบตกลง โดยไม่มีการอิดออดหรือเขินอายแต่อย่างใด แต่เขากลับถามว่าพวกเราจะเต้นรำด้วยกันแบบไม่มีเพลงเหรอ เธอจึงได้หยิบหูฟังออกมาสวมให้เขาและเธอด้วย และพวกเขาก็เริ่มเปิดฟลอร์เต้นรำด้วยกันทันที และไม่นานก็มีดอกไม้ไฟโผล่ขึ้นมาทำให้พวกเขาต่างดื่มด่ำไปกับบรรยากาศที่สุดแสนจะโรแมนติกนี้ ประหนึ่งว่าโลกนี้มีแค่สองเราเท่านั้น ในวันต่อมา ด้วยความที่อารมณ์ของท่านประธานวันนี้ดีเป็นพิเศษ จึงยิ้มทักทายยามเช้ากับทุกคน จนทุกคนรู้สึกแปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับบอสนะ แต่เมื่อนางเอกส่งข้อความมาบอกว่า วันนี้เธอติดธุระค่อยนัดกันอีกทีวันหลัง อารมณ์เขาก็เปลี่ยนไปทันที แล้วด้วยความร้อนใจที่อยากรู้ว่าเธอมีธุระอะไร หรือกับใคร เขาจึงลองแวะมาหาเธอที่บ้าน จึงได้พบว่าพ่อแม่ของนางเอกมาเยี่ยมเธอ และก็มีเจ้าหยวนฟ้างมาอยู่ที่นี่ด้วย ทั้งแม่ของนางเอกเมื่อเห็นพระเอกมา จึงถามนางเอกว่าเขาคือใคร และด้วยความรีบร้อน เธอจึงตอบแม่ไปว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมงานเก่า และเมื่อเห็นว่าเป็นเพื่อนกัน แม่จึงชวนพระเอกมาร่วมทานอาหารด้วย และเมื่อพวกเขาทานกันเสร็จแล้วนางเอกจึงลงมาส่งเขาข้างล่าง เมื่อพวกเขาได้โอกาสอยู่ตามลำพัง เขาจึงได้ถามว่าทำไมเธอถึงไม่บอกเขาว่าพ่อแม่ของเธอมา แล้วทำไมเจ้าหยวนฟ่างถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เธอจึงตอบเขาไปว่า เธอเป็นคนให้เขาช่วยไปรับพ่อแม่ของเธอเอง พอเขาได้ยินอย่างนั้นก็เริ่มน้อยใจ ว่าเรื่องนี้เขาก็ช่วยเธอได้ เมื่อเธอได้ยินเขาพูดอย่างนั้น ก็เริ่มรู้สึกว่าเขาทำตัวเกินเลยไปแล้ว จึงได้บอกเขาไปว่านี่เขาเริ่มล้ำเส้นระหว่างพวกเราแล้วนะ เขาจึงโต้กลับไปว่าเป็นนางเอกต่างหากที่เริ่มล้ำเส้นมาก่อน เธอจึงให้เหตุผลไปว่า เรื่องเมื่อวานเธอแค่พยายามช่วยเขาฟื้นความทรงจำก็เท่านั้น และเมื่อเห็นเธอปากแข็งอีก เขาก็ย้อนพูดถึงตอนที่นางเอกแอบจูบเขาที่โรงพยาบาล ว่าทำไมเธอถึงทำแบบนั้น ทั้งๆที่ก็เห็นอยู่ว่าเธอยังมีใจให้เขาอยู่ แต่มักผลักไสเขา หรือที่ทำไป เพียงแค่ต้องการปลอบใจเขาเท่านั้นเหรอ เมื่อเธอได้ยินอย่างนั้น เธอถึงกับพูดไม่ออก ไม่รู้จะแก้ตัวยังไง และเมื่อเห็นเธอนิ่งไป เขาจึงบอกเธอว่าคราวหน้า ถ้าเธออยากจะจูบเขาก็สามารถทำได้เลย เขาไม่ว่าอะไรหรอก และพอพูดจบเขาก็เข้าไปจูบเธอทันที และด้วยความตกใจที่จู่ๆก็ถูกเขาจูบ เธอจึงผลักเขาออก แต่ก็ถูกเขายื้อไว้ และจูบเธอต่อไปอีกพักหนึ่ง จนเธอเองก็เริ่มเคลิ้มไปกับรสจูบนั้นของเขา จึงได้เผลอใจเผลอตัวจูบตอบเขากลับ และเมื่อพวกเขาจูบกันเสร็จพระเอกจึงได้พูดกับเธอว่าเห็นอยู่ว่าเธอก็มีใจให้กับเขา เพราะฉะนั้นเขาจะถือว่าเธอยอมรับรักเขาแล้ว นางเอกที่ถูกเขาตีต่างคิดเองคนเดียว จึงโวยวายใส่เขาไปว่า พอเธออธิบายก็หาว่าเธอแก้ตัว พอไม่อธิบาย เขาก็คิดไปเองว่าเธอยอมรับอีก ทำไมเขาถึงได้หน้าหนาแบบนี้นะแล้วอย่างนี้เธอควรต้องทำยังไงกันแน่ เขาก็ตอบไปว่าก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ เขาจะไม่บังคับให้นางเอกมาเป็นแฟนกับเขา และเธอก็อย่าเพิ่งรีบปฏิเสธ หรือผลักไสเขาออกไปจากชีวิตเธอ อยู่ในตอนนี้เธอก็ปฏิบัติกับเขาแบบเพื่อนเหมือนกับเจ้าหยวนฟ่างก็ได้ เธอที่ฟังเขาพูดไปเรื่อยๆ ก็เผลอตอบไปว่าเธอไม่จูบกับเพื่อนหรอกนะ ทางพระเอกก็ตอบกลับไปทันทีว่าเขาเองก็ไม่จูบเพื่อนเช่นกัน และเมื่อเธอนึกดีๆ ก็เพิ่งรู้ว่าโดนเขาแกล้งซะแล้วเพราะเมื่อกี้ที่เขาจูบเธอ ก็เพราะเธอไม่ใช่เพื่อนไง แล้วเมื่อเธอไม่รู้จะทำตัวยังไงต่อดี จึงต่อว่าเขาเพราะความเขินอายไปว่าตาบ้า แล้วเธอก็รีบเดินกลับไปทันที แล้วเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นยังไงต่อ ไว้รอติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะ ไว้พบกันใหม่ ขอบคุณค่ะ